สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องเบิร์ดรถมือ2เกรด A นะครับ วันนี้เบิร์ดมีรถ Toyota Yaris ตัวท็อปสีดำสภาพสวยๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ มาให้พี่ๆรับชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ เข้าใหม่เลยคันนี้นะครับ มาในโฉมนะครับ Yaris 1.2G PLUS ปี 19 ไมล์70,000 กว่าครับผมไม่ถึงแสนนะคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับผมที่สำคัญมาในราคาพิเศษเอาไปเลยนะ Eco Car คันนี้ในราคา 419,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพามารับชมกันนะครับว่าไอราคา 419,000 บาทเนี่ยครับมันคุ้มค่าคุ้มราคายังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะครับเป็น Eco Car อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับผม เริ่มจากหน้ากระจังก่อนนะครับผมโลโก้โตโยต้านะครับผมเต็มๆแบบนี้นะโครเมียมสภาพใหม่ๆเลยนะ หน้ากระจังตัวคิ้วเป็นสีดำเงาตัดด้วยโครเมียมเล็กน้อยครับผมสภาพบอดี้สีดำสวยเดิมนะครับแทบไม่มีรอยเลยนะนี่ สภาพไฟหน้าครับผมโคมไฟนะครับหน้าใสๆสวยๆไม่มีรอยคราบเหลืองเลยนะได้เป็นไฟโคมลูกแก้วโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่หลอดข้างในยังเป็นตัวฮาโลเจนไฟสีส้มๆอยู่นะครับนี่สภาพสวยใสเลย มาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวท็อปนี่นะครับไฟส่องสว่างกลางวันนะใสๆเลยนี่ใช้งานได้ปกติครับผม ไฟตัดหมอกเป็นฮาโลเจนคู่หน้านะครับผมข้อไฟตัดหมอกนะครับผมเป็นสีดำเงานะบิ้วติดมากับกันชนหน้าฝังเข้าไปในกันชนเลยนี่สภาพสวยๆใหม่ๆโอเคครับ สังเกตนะครับผมตัวหน้ากันชนนะครับผมที่เป็นวัสดุนะครับผมพลาสติกนะครับสีดำเงาๆแบบนี้นะครับผมไม่มีซิปเลยนะครับช่องลมนะครับสวยๆหน้าใหม่ๆแบบนี้นะครับผม 419,000 ไม่แพงแน่นอนครับผมสภาพใหม่นะครับน้องๆป้ายแดงเลย โคมไฟหน้าด้านขวาครับผมสวยใสไร้คราบเหลืองเลยนะ โคมโปรเจคเตอร์หลอดฮาโลเจนเหมือนกันนะครับผมนี่ให้ดูกันชัดๆจะๆเลยนะครับผมไฟส่องสว่างกลางวันนะครับสภาพสวยเดิมคู่หน้านะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยเดิมพร้อมใช้งานนะ พี่ๆคนไหนหารถ Eco Car ใช้งานอยู่ผมแนะนำเลยนะคันนี้ราคาไม่แรงแน่นอนนะครับผมราคา 419,000 บาทนะเลขไมล์ 73,000 นะช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยครับผมพี่ๆที่มองหา Eco Car อยู่คันนี้เหมาะสุดๆนะครับ ดูตะเข็บกันชนหน้าครับผมแนบชิดติดสนิทครับผมไม่มีอ้าไม่มีเพเยอเลยนะสวยๆนี่ให้ดูบอดี้ผิวพรรณตัวรถนะ นี่สีดำเงาวิบเลยนะครับผม มาครับดูล้อแม็กกันบ้างครับผมตัวนี้เป็นล้อแม็กตัวท็อปเดิมแท้โรงงานขนาด15นะครับผมนี่เห็นไหมครับเป็นสี ดำนะครับผมตัดด้วยโครเมียมครับผมสภาพล้อแม็กนะครับผม4วงสวยๆ นะไม่แทบไม่มีรอยเลยนะล้อแม็ก ช่วงล่างนะนี่เป็นไงครับผมซุ้มล้อเดิมๆนะ ไม่มีรอยเคาะรอยตัดต่อรอยทำสีเลยนี่เห็นไหมครับ หมุดยึดครบทุกตัวนะ โช้คสปริงเดิมนะครับผมมีแต้มสีโรงงานอยู่นะครับไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมนะสภาพสวยใหม่เลย โอเค กระจกมองข้างครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำนะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีคิ้วกันสาดข้างเดิมแท้โรงงานโตโยต้าติดมาให้4ชิ้นนะครับ นี่กันสาดข้างแท้โตโยต้าคิ้วรีดน้ำขอบกระจกสีดำนะครับผมดำแบบนี้นะครับผมไม่มีซีดเลยดูได้นะครับเจ้าของคันเดิมเขาไม่ได้จอดตากแดดนะคันนี้ นะครับตัวท็อปเดี๋ยวภายในสวยนะเดี๋ยวค่อยพาชมนะ นี่กระจกแท้เดิมโรงงานครับผมมีสัญลักษณ์โตโยต้าออโต้รามระบบกันขโมยติดครบเลยนะตัวนี้ มือจับเป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับผมเป็นระบบ smart key แล้วนะครับผมเหยียบเบรกและกดปุ่มสตาร์ทนะขออนุญาตพาชมด้านในครับ ด้านในเบาะหนังสวยๆนะครับผมทรงสปอร์ตเลยนะเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงดูสวยๆนะ ตะเข็บไม่มีแตกไม่มีปริเลยให้ดูนะครับผม สภาพนะครับผมเบาะนะ นี่นะครับมีรอยย่นเล็กน้อยตามการใช้งานครับแต่เบาะไม่ขาดสภาพใหม่นะครับพนักพิงพนักนั่งนะครับทุกอย่างสวยเดิมหมดนะฮะ เก๊ะตรงกลางก็เก็บรายละเอียดดีมากเลยคันนี้นะ นี่ครับมาดูเบาะฝั่งคนขับนะครับผมสภาพใหม่ ได้เบาะหนังแบบนี้นะครับผมทรงสปอร์ตเลยนะ เป็นเบาะปรับพับขอประทานโทษครับเบาะปรับมือธรรมดานะครับ manual นะไม่ใช่เบาะพับเก็บไฟฟ้านะครับผม ขออนุญาตนะครับสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ตัวนี้ตัวกุญแจเป็น keyless นะครับผมแบบนี้นะ แค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะฮะโอเครถติดเรียบร้อย พารับชมนะ เลขไมล์ 73,953 ครับมาที่ผมไมล์ไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนครับผมหน้าปัดเรือนไมล์สวยแบบนี้เลยครับยาริสตัวท็อปนะ พวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วนะครับผมนี่วัสดุที่ห่อหุ้มตัวพวงมาลัยไว้เดินด้ายสีแดงนะครับผมสภาพสวยใหม่นะนี่ สวยใหม่เลยดูพวงมาลัยนะครับผมมีหน้าจอเรียบร้อยแล้วเป็นจอสัมผัสใส่เกียร์ถอยหลังนะครับก็จะมีกล้องมองถอยมาให้แล้วด้วยตัวนี้นะครับผมนี่ นะครับคอนโซลข้างนะครับผมครอบเข้าไปทั้งเส้นตัวนี้เลยเป็นสีดำเงาเป็น piano black นะครับช่องลมแอร์ต่างๆนะครับใหม่ๆแอร์เย็นฉ่ำนี่ แอร์ออโต้นะครับตัวท็อปนะ มีที่วางแก้วน้ำ2ใบครับผมฐานเกียร์ออโต้ piano black หัวเกียร์สวยๆเลยนะนี่ เบรกมือนะครับผมตัวหนังตัวนี้นะครับใหม่ๆ ตัวนี้นะครับผม ใส่ตัวไฟได้นะครับผมแปลงไม่ได้ชาร์จแบตก็ได้ เก๊เก็บของนะครับผมช่องไม่เล็กไม่ใหญ่ไปครับผมพอได้เก็บพอได้ใช้ครับผมตัวนี้นะ เก๊หน้าครับผมคู่มงคู่มืออยู่ครบเลยนะครับผมใช้งานได้ปกติครับเก๊นะ นี่ครับผมคอนโซลหน้าให้ดูกันชัดๆนะครับผม ดำๆใหม่ๆแบบนี้ไม่มีซิปเลยนะครับผมไม่มีคราบสกอตเทปไม่มีคราบที่แบบติดขาตั้งกล้องมาแน่นอนนะครับตัวนี้ สวยครับคันนี้นะ นี่ คันนี้มีเซ็นเซอร์ข้างหลังแล้วด้วยนะครับผมนี่นะครับไม่ชอบเซ็นเซอร์ก็ปิดได้นะครับแต่ควรเปิดไว้นะครับใช้งานได้ปกติดับเครื่องนะครับแค่กดปุ่มนี่ Start Stop System นะครับ Engine ปิดเลยนะแผงประตูด้านข้างครับผมตัวนี้กระจกปรับพับเก็บไฟฟ้าแล้วกระจกออโต้เฉพาะบานหน้าไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับผมวัสดุข้างประตูครับผมตรงนี้เป็นหนังนะ ให้ดูกันฝั่งนี้นะ คอนโซลดำๆใหม่ๆเลยนะครับผมหนังสภาพใหม่ๆเดินด้ายแดงปกติ โอเคครับให้ดูตัวโครงสร้างบ้างนะสักครู่นะครับ ดูโครงสร้างครับผมเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผมเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะมั่นใจได้รถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับเดิมนะพี่ๆคนไหนแต่ดู YouTube ยันจบคลิปนี้นะครับสามารถตัดสินใจได้เลยนะผมจะถ่ายให้ดูทุกจุดเลยนะ สีเสาหลังเก๋งดำๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับสีสวยนะแทบไม่มีรอยเลยหัวน็อตสวยๆครับผม หัวน็อตนอกหัวน็อตในนะเราจะถ่ายให้ดูทุกจุด สวยๆเลย นี่ สติกเกอร์แรงดันลมยางทุกอย่างติดครบนะครับผมพื้นเหยียบบันไดขึ้นไม่มีสครับเพจติดนะครับผมแต่รอยก็แทบไม่มีเหมือนกันนะครับ เป็นไงครับผมยาริสตัวท็อปนะ คุ้มเลยคันนี้นะเป็นอีโค่คาร์ที่เครื่อง 1,200 จะเป็น 1,200 4 สูบนะตัวนี้นะ สภาพเบาะหนังนะครับผมข้างหลัง สวยนะครับใหม่เลยนี่ให้ดูชัดๆนะ นะครับสภาพเบาะนะครับให้ดูไกลๆนะ ได้เลยเดินตะเข็บดูนะ ไม่มีแตกไม่ปิเลยนะพนักพิงตึงๆนะเบาะ เนี่ยครับเขาเก็บรายละเอียดดีนะ ตรงที่นั่งก็เดินด้ายแดงนะยาวไปยันนู่นเลยนี่สภาพเบาะนะใหม่ๆเลยนะข้างหลัง กระเป๋าจิงโจ้คู่หน้าตึงๆนะครับผมมีผ้ายางเป็นถ่ายของแท้โตโยต้าติดมาให้กับรถนะครับผมนี่ แผงประตูข้างด้านนี้ครับผม เหมือนกันเลยนะครับผมคอนโซลตัวนี้นะครับผม ดำๆนะครับผมนี่ นะตรงนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันนะครับผมวัสดุห่อหุ้มนะครับตัวท็อปตัวนี้ดีทุกอย่างเลยนะครับข้างหลังตัวนี้จะเป็นลาย Kevlar นะครับผมนี่ ผิวพรรณเป็น Kevlar นะครับผมสภาพไม่มีรอยเลยนะสวยครับผมคันนี้ นะสีดำเงาวิบ อ่ะมาดูท้ายรถกันบ้างนะ ล้อหลังก็เป็นล้อแม็กสภาพสวยๆเหมือนกันนะครับผมแม็กจะถ่ายให้ดูทุกวงนะครับผมแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยดูได้นะครับผม นี่ เป็นไงครับผมซุ้มล้อข้างหลังครับผมสีดำด้านๆแบบนี้นะครับผมเดิมๆโรงงานนะโช้คเดิมทุกอย่างเดิมหมดมาแบบไหนขายแบบนั้นเลยนะครับพี่ มั่นใจนะครับรถผมผ่านการคัดสรร QC มาแล้วอย่างดีนะครับเป็นรถมือ2คลาสเกรด A นะ เสากาคีบฉลามเป็นแบบ shark fin แล้วนะครับตัวนี้นะไม่ใช่เสาหมุนธรรมดานะครับผม ท้ายรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสัญลักษณ์ตัว G ติดมาครบนะครับ สัญลักษณ์ตัว G ติดครบนะครับผมโลโก้ยาริสติดครบนะครับที่ปัดน้ำฝนข้างหลังใช้งานได้ปกติครับติดฟิล์มดำๆรอบคันครับผมคันนี้ออกไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับผม นี่ไฟท้ายครับผม สวยๆใสๆนะครับผมนี่ นี่มีแมงมุมด้วยนะ <laughs> โอเคครับผมอ่ะไฟท้ายสวยๆใสๆนะครับผมฝั่งขวาครับผมไม่มีรอยเลยนะมาดูไฟท้ายนะครับผมฝั่งซ้ายกันบ้างนะ นี่ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับยาริสรถอีโค่คาร์อยู่นะครับผม โทรหรือไลน์มาหาเบิร์ดได้นะครับที่เบอร์ 095-583-4840 นะครับเบิร์ดมีบริการไฟแนนซ์นะครับผมนัดเซ็นถึงบ้านเลยนะครับทั่วประเทศนะครับถ้าไม่สะดวกมารับรถนะครับเบิร์ดมีบริการรถสไลด์ส่งให้ด้วยนะครับแต่ถ้าต้องการมาดูรถตัวจริงมาหาเบิร์ดได้เลยนะครับที่สนุ๊กคาร์นะครับตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่ติดถนนใหญ่ร่มเกล้าเลยนะครับผมอยู่ย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับผม ขออนุญาตเปิดท้ายนะครับนี่ เป็นไงครับท้ายนะครับแฮชแบ็กนะครับผมถอยเข้าออกสะดวกสบายแน่นอนตัวนี้นะ นี่ถาท้ายนะครับ เดิมแท้โรงงานเลย ยาริสตัวนี้นะครับผมจะไม่มีตัวยางอะไหล่นะครับผมจะเป็นชุด เติมลมฉุกเฉินแทนนะครับผมมีแม่ลงแม่แรงพร้อมเลยนะตัวนี้ สวยครับรถเดิมจริงนะคันนี้ ตรงนี้เอาออกได้นะ จะพับเบาะให้ดูนะครับ นี่ครับถ้าเอาออกแล้วจะลงมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถถอดตัวนี้ออกได้นะครับผม ขออนุญาตนะครับ เบาะพับได้นะ นี่ เบาะพับได้ครับแบ่งออกเป็น 40-60 นะครับผมในกรณีที่ต้องการจะขนของก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมขนของได้ค่อนข้างเยอะนะตัวนี้ นี่เป็นไงครับ ภายใน กว้างขวางมากนะ โอเคเป็นไงครับ สวยนะคันนี้คุ้มเลยนะถ้าเอาตรงนี้ออกก็จะโล่งเลยให้ดูนะ เอาออกก่อน เดี๋ยวค่อยเจ็บใหม่ นี่เห็นไหมครับ กว้างมากครับผมเห็นไหมครับสามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะใครที่จะไปใช้งานขนของนะครับผมที่ไม่หนักจนเกินไปนะครับผมสามารถขนได้เต็มคันเลยนะตัวนี้ ใช้งานง่ายครับผม นี่ครับผมหัวน็อตท้ายครับไม่มีถอดแกะทำสีนะดูได้เลย หัวน็อตสวยๆครับผมดูรางน้ำนะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์ทุกอย่างอยู่ครบเลยมั่นใจได้ครับผมรถที่เรามาให้พี่รับชมนะครับผมเป็นรถที่เดิมจริงๆนะนี่ คุ้มครับและไมล์ไม่ถึงแสนด้วยครับผมคันนี้ 419,000 นะออกห้างใหม่ก็ 600,000 กว่าคันนี้ น้องๆป้ายแดงครับพี่ๆถ้าเห็นตัวจริงนะแล้วถูกใจแน่นอนนะครับนี่แต่ถ้าใครที่ดูผ่านคลิปนี้สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมีบริการจองออนไลน์นะครับเดี๋ยวให้เจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ที่บ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านจะลงมารับรถที่ผมก็ได้นะครับ ถ้ามาสะดวกมารับเดี๋ยวเอาขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับรถสไลด์ไปส่งให้ นี่เห็นไหมครับดู body จากด้านหลังนะฝั่งซ้าย สีอย่างดำอย่างเงาเลยนี่เป็นไงครับใครที่ชอบสีดำต้องจัดแล้วคันนี้นะ นี่ มีขนแมวเล็กน้อยครับผมตามการใช้งานครับแต่ที่มองมาแทบไม่เห็นเลยนะ ล้อหลังครับผมสภาพสวยใหม่ นี่เป็นไงครับ ไม่มีรอยนะล้อทั้ง4วงนะครับตัวนี้เป็นหน้าดิสหลังดำนะพี่ๆนะ นี่ครับผมซุ้มล้อครับผมเป็นสีดำนะครับหยาบๆนะครับนี่ สีเดิมแท้โรงงานแน่นอนครับผมนี่สภาพป้ายแดงเลยเห็นไหมครับ ใหม่นะคันนี้ใหม่ นี่มือเปิดนะครับเสียดายครับไม่ได้มีตัวรองมือจับมาให้นะตรงนี้จะมีรอยเล็บบ้างเล็กน้อยนะนิดหน่อย ขออนุญาตพับเบาะขึ้นสักหนึ่ง โอเค นี่ครับเบาะนะครับผม ให้ดูนะ ตะคงตะเข็บได้ เดินสวยมากนี่ อันนี้ให้ดูนะถ้าเบาะพับปรับ 40-60 นะแยกเลยนะตัวนี้ สภาพใหม่ครับสภาพใหม่ คอนโซลข้างก็สภาพใหม่ให้ดูเลย มีปุ่มล็อกเด็กด้วยครบหมดนะ โอเค คิวรีดนะครับผมประตูคู่หน้านะครับผมฝั่งซ้ายก็ถือว่าดำสนิทเลยนะครับผมนี่ เจ้าของคนเดิมเขาไม่ได้จอดตากแดดนะคันนี้นะหลักๆแล้วก็วัดจากพวกวัสดุที่เป็นยางนี่แหละครับถ้าเกิดจอดตากแดดมากๆก็จะเป็นสีขาวซีดๆนะครับ สายลักนะครับสติกเกอร์แอร์แบ็กติดครบเลยนะครับตัวนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด7ลูกแล้วนะครับผมหน้า2หัวเข่า1นะครับผมแล้วก็ตรงม่านแล้วก็ข้างเบาะ2นะ นี่ให้ดูว่า ความสวยของเบาะ เดินด้ายแดงนะครับผมให้ดูนะ สภาพเบาะสวยจริงนะจะมีรอยย่นตรงนี้นิดนึงนะครับผมตามสเต็ปการใช้งานอยู่แล้วนะแต่รับประกันครับเบาะไม่มีขาด นี่แผ่นเพจติดครบครับจะบอกเลขตัวถังโมเดลรถปีผลิตรถนะครับผม ปี19นะจะผลิตปลายปีนะตัวนี้นี่สติกเกอร์ติดครบ หัวน็อตครับไม่มีถอดแกะครับผมนี่สวยๆเลยนะฮะ ให้ดูเราขออนุญาตไล่สีเสาหลังเก๋งก่อนนะนี่ ดำๆครับผม หัวน็อตสวยๆเลยนะครับผมรับประกันได้นะโครงสร้างเดิมแน่นอนครับผมเดี๋ยวพามารับชมตัวห้องเครื่องนะครับผมจะเปิดให้ดูว่าเครื่องสวยยังไงและเดิมยังไงนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลย โอเคครับคันนี้ขออนุญาตย้ำรุ่นอีกครั้งก่อนดูห้องเครื่องนะครับ Yaris 1.2G PLUS นะครับผมไมล์ 70,000 กว่าเท่านั้นนะราคา 419,000 นะครับได้สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะคันนี้นี่ โอเคครับขออนุญาตนะครับผมถ่ายเรียวเลยนะ โอเค ฝาถังน้ำมันนี่เปิดฝาเครื่องเปิดตรงนี้นะ ถังน้ำมันเปิดตรงนี้ เปิดด้านล่างนะโอเค โอเค มาครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะครับผมแต่เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบครับตัวนี้นะครับผมเป็นเกียร์ CVT ไม่มีสปีดนะครับผมแต่รับประกันได้ครับผมเครื่อง 4 สูบนะในแบรนด์ EcoCar นะครับมีไม่เยอะครับส่วนมากจะเป็น 3 สูบนะตัวนี้ นี่ให้ดูเลยเครื่อง สภาพใหม่ๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันเลยนะตัวนี้ คานเดิมแน่นอนครับดูได้ ชัดๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันเลยนะให้ดูนะสภาพสายฟองสายไฟทุกอย่างสภาพสมบูรณ์หมด นะ นี่เม็ดอาร์คนะครับตรงเบ้าโช้คเรียงกลมคมสวยอยู่ครบนะครับ อาร์คอยู่ครบเลยนะครับคานหม้อน้ำเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับนี่ นะครับแผงจิ้งหรีดนะสภาพสวยเลยนะครับให้ดูกันชัดๆจะๆเลย นะพี่นะ หัวน็อตครับผมฝาโปร่งนะครับผมไม่มีถอดแกะทำสีนะครับน็อตล่างน็อตบนสภาพสวยเดิมเลยนะครับผมไล่มาที่ฝากระโปรงนะฝาโปร่งแท้เดิมโรงงานครับผมสติกเกอร์ฉลากคำเตือนอยู่ครบทุกอย่างนะครับนี่เป็นไงครับ สวยเลยนะ แผงกันความร้อนอยู่ในสภาพ 95% ครับผมนี่สภาพไปต่อนะครับใช้งานได้ยาวเลยนะครับผม ไล่ลงมาครับผมตัวนี้นะให้ดูหัวน็อตนะครับผมฝั่งขวานะครับผมนี่นะครับน็อตล่างน็อตบนไม่มีถอดแกะทำสี นะครับสติกเกอร์มก.ติดครบนะครับเบ้าโช้คนะครับฝั่งขวาก็มีเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เดิมครับคันนี้สวยครับผมจัดว่าสวยเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับพี่ๆคนไหนสนใจอยู่นะครับผมโทรหรือไลน์หาเบิร์ดก็ได้นะครับที่เบอร์ 095-583-4840 นะครับผมฝากพี่ๆที่รับชมอยู่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เบิร์ดด้วยนะครับและจะได้ไม่พลาดคลิปรถเก๋งคัสเกรดเอสวยๆแบบนี้ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้เบิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆสวัสดีครับ